สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับกับผม Bob ลุยเดี่ยวนะครับกับลองดู Survival EP นี้นะครับ เมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาสไปนอนเล่นที่สวนมานะครับก็เลย หยิบเอาอุปกรณ์ Survival ชิ้นหนึ่งนะครับมาให้เพื่อนๆได้ รับชมกันใน EP นี้นะครับ และนั่นก็คือ ปืนลมนั่นเองครับผม ครับก็สำหรับปืนลมนะครับต้องขอบอกแบบนี้นะครับจริงๆแล้วปืนลมเนี่ย มัน มีมากมายหลายประเภทด้วยกันนะครับ ทั้งระบบการทำงานทั้งขนาดแล้วก็ รูปร่างนะครับแล้วก็ฟังก์ชันปฏิบัติการของมันนะครับ แต่วันนี้ผมจะขออนุญาตพูดถึงภาพกว้างๆภาพรวมๆของปืนลมก่อนแล้วกันนะครับปืนลมในบ้านเราเนี่ยนะครับมันจะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะครับ หลักๆนะครับประเภทแรกก็คือ ปืนลมที่ถูกกฎหมายนะครับ ซึ่งขั้นตอนในการขอซื้อปืนลมแบบถูกกฎหมายเนี่ยมันก็เหมือนขั้นตอนการขอซื้อปืนพกพาชนิดอื่นๆเลยนะครับ ก็ขอใบป.123 นะครับที่อำเภอนะครับแล้วก็นำใบป.3 เนี่ยไปซื้อปืนที่เราระบุไว้นะครับ แล้วก็ประเภทที่2เลยนะครับก็คือปืนลมแบบผิดกฎหมายนะครับที่มันมีขายก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะครับในบ้านเรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมจะไม่พูดถึงประเภทของปืนลมก็แล้วกันนะครับผมจะพูดถึง คุณสมบัติแล้วก็ความสำคัญแล้วก็หน้าที่ในการใช้งานของมันนะครับว่ามันมีประโยชน์ในด้านการยังชีพยังไงนะครับ เอานะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับผมสำหรับปืนลมที่ผมยกตัวอย่างให้ดูในวันนี้นะครับคือ ปืนลมแบบ โยกกระโจมนะครับเป็นการปั๊มลมโดยใช้วิธีการโยกกระโจมครับผมลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับและลูกกระสุนของมันนะครับก็คือ ลูกหัวตะกั่วนะครับขนาด นี้นะครับ.177 คาลิเบอร์นะครับหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าปืนลมเบอร์1นะครับ นี่นะครับลักษณะของ ลูกกระสุน ปืนลมนะครับเบอร์1นะครับ.177 คาลิเบอร์นะครับหน้าตาประมาณนี้ครับผม สำหรับปืนลมประเภทนี้นะครับ การใช้งานมันก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับความแรงของกระสุนขึ้นอยู่กับจำนวนครั้งที่เราปั๊มนะครับปกติถ้าเป็นสมัยก่อนที่ผมยัง ยังยิงสัตว์ในสวนอยู่นะครับ ก็จะปั๊ม 5 ครั้งนะครับ 7 ครั้ง 8 ครั้งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าระยะมันเท่าไหร่นะครับ แต่ เอาแบบว่าภาพรวมๆนะครับ ระยะสัก 20-25 เมตรเนี่ยปั๊ม 5-6 ครั้งก็พอแล้วนะครับเนี่ยครับวิธีการใช้งานก็จะเป็นลักษณะนี้เลยครับ นี่นะครับ เอาเป็นผมลองปั๊ม 5 ครั้งก็แล้วกันนะครับ ทีนี้เมื่อปั๊มเสร็จแล้วนะครับ เราจะโหลดกระสุนเข้าตรงนี้นะครับ ใส่กระสุนเข้าตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมจะยังไม่ใส่กระสุนนะครับ เพราะว่าผมถ่ายมันอยู่ในบ้านนะครับ เมื่อเราใส่กระสุนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดันตัวนี้กลับคืนนะครับ แบบนี้ก็คือ พร้อมยิงแล้วครับผม ครับสำหรับเจ้าปืนลมกระบอกนี้นะครับ มันมีประโยชน์มากนะครับ เมื่อถึงยามวิกฤตแล้วก็จำเป็นต้องใช้นะครับ และข้อดีอีกอย่างของมันเลยก็คือ มันเงียบนะครับ มันโลโปรไฟล์นะครับ เวลาเราใช้มันเนี่ยมันก็ไม่ส่งเสียงดังครับผม และที่สำคัญเลยเนี่ย กระสุนมันราคาประหยัดมากๆนะครับ อย่างกระสุนกล่องนี้นะครับเนี่ย สมมุติว่าซื้อมากล่องละ100นะครับ100 นัด ราคามันก็อยู่ที่ประมาณ120 บาทถึง150 บาทนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วตกนัดละประมาณบาทเศษๆครับผมก็ ซื้อมาสต็อกไว้สัก1,000 นัดเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อีกนานเลยนะครับ บางทีเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันจะจำเป็นต้องใช้เมื่อไหร่นะครับ โลกเรามันจะเดินทางไปถึงจุดไหนนะครับ ซึ่งเราเตรียมพร้อมไว้ก็ถือว่าไม่เสียหายอะไรนะครับ มันสามารถใช้ ยังชีพได้นะครับ ในการหาอาหารจากสัตว์เล็กนะครับ อย่างเช่น นก หนู งูนะครับ กระต่ายป่า แย้ กิ้งก่านะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันเป็นสัตว์ที่เล็กๆ แล้วว่าปืนตัวนี้เนี่ยสามารถจัดการได้นะครับ ถ้าถามว่าเดี๋ยวนี้ผมยังฆ่าสัตว์อยู่ไหมเนี่ยก็ตอบตรงนี้เลยครับว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยทำแล้วนะครับ เพราะว่า มันคงจะเดินทางมาถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะครับ สงสารมันครับผม แต่ว่าถ้ามันถึงจุดที่จำเป็นจริงๆนะครับ ก็ทำได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าด้วยเหตุผลของการยังชีพนะครับ โอเคครับว่าแล้วเดี๋ยวเราเอาปืนกระบอกนี้นะครับ ออกไปทดสอบที่สนามกันสักหน่อยนะครับ ว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยเป็นประมาณไหนนะครับ แต่ว่าต้องขอบอกก่อนเลยว่ามันอาจจะไม่แม่นยำนะครับ ในตอนนี้เพราะว่า ผมทำศูนย์เล็งมันหายไปนะครับ ศูนย์หลังนะครับเหลือแต่ศูนย์หน้า แล้วก็ไม่ได้ติดกล้องด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเป็นทดสอบเรื่องของสมรรถนะของมันก็แล้วกันนะครับ โอเคครับไปกันเลยครับ โอเคนะครับสำหรับบททดสอบเจ้าปืนลมตัวนี้นะครับเบอร์1ขนาด .177 คาลิเบอร์นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับใช้งานได้ครับผม แต่ยังไงก็ตามนะครับผมอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้สักนิดหนึ่งนะครับว่า สำหรับผู้ที่ถือครองมันนะครับ ไม่ควรมีมันไว้เพื่อทำร้ายใครนะครับอยากให้มีมันไว้เพื่อปกป้องตัวเองนะครับหรือว่าใช้มันในยามฉุกเฉินและคับขันจริงๆนะครับอย่างเช่นการดำรงชีพการอะไรเงี้ยในยามที่มันจำเป็นต้องใช้นะครับไม่เอามันไปทำร้ายผู้คนนะครับหรือว่า ไป ทำร้ายหรือว่าระรานชีวิตของ สัตว์อื่นๆนะครับโดยไม่มีความจำเป็นครับผม ครับก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันใหม่กับผม Bobลุยเดี่ยวและลองดู Survival ด้วยใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ